สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกับครูบนนะคะ วันนี้ครูบนจะมาสอนแบบฝึกหัดค่ะเล่มนี้เลยนะคะเด็กๆเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเรานะคะเด็กๆเปิดหน้าที่2นะคะ เปิดหน้าที่2นะคะหน้านี้นะคะเด็กๆวันนี้ครูบนจะมาสอนเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเราสิ่งอะไรเอ่ยสิ่งของอะไรเอ่ยรอบตัวเรามี2อย่างนะคะอย่างที่1คือสิ่งมีชีวิตอย่างที่2คือสิ่งไม่มีชีวิตครูบนจะยกตัวอย่างนะคะสิ่งที่1คือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นสุนัข แมวหนู หมูไก่ เด็กๆเคยพบเจอมั้งไหมคะส่วนที่2นะคะเด็กๆคือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสิ่งที่ไม่มีชีวิตคือ ก้อนหินก้อนดิน ก้อนทรายน้ำคือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูบนจะให้คุณครูจุ๊บนะคะขึ้นรูปให้เด็กๆดูนะคะทางด้านนี้นะคะเด็กๆทางด้านนี้นะคะเด็กๆมองตามรูปที่ครูบนชี้ให้ดูเลยนะคะแล้วมองแบบฝึกหัดว่าแบบฝึกหัดมีไว้ว่าให้เด็กๆเขียนเครื่องหมาย ถูกแบบนี้นะคะ ว่าสิ่งไหนที่เราได้พบเจอมาบ้าง เด็กๆมองเลยนะคะมองเลยนะคะว่าในรูปมีสิ่งไหนที่เด็กๆเคยเจอมาบ้างแล้วเด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะให้ครูบนตามที่รูปภาพเลยนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเรามาต่อกันหน้าที่3เลยนะคะหน้านี้นะคะเด็กๆหน้านี้นะคะค้นหาสิ่งมีชีวิตค่ะเดี๋ยวครูบนจะอ่านคำปริศนาคำทายให้ฟังนะคะเด็กๆฉันมีชีวิตมีลมหายใจสองขาเดินได้ ไปในทุกที่ตัวฉันนี้คือ เดี๋ยวจะดูภาพนี้นะคะที่ภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆเด็กๆลองมองสิคะมีภาพอะไรบ้างมีภาพเด็กหนึ่งคนเด็กหนึ่งคนมีภาพต้นไม้มีภาพสุนัข เด็กหนึ่งคนเปรียบเสมือนตัวเรานะคะเด็กๆเปรียบเสมือนตัวเด็กๆเองค่ะให้เขียนชื่อเด็กๆลงไปนะคะ ต่อจากคำว่า ตัวฉันนี้คือน้องอะไรเขียนไปเลยนะคะแล้วก็ระบายสีนะคะแล้วเอามาส่งให้คุณครูด้วยนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเรามาเปิดหน้าที่4ต่อเลยนะคะเด็กๆหน้าที่4นะคะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆมาทำอีกแล้วค่ะเด็กๆดูตามภาพนี้เลยนะคะเด็กๆภาพนี้นะคะภาพที่คุณครูจะขึ้นให้ บนหน้าจอนี้เลยนะคะเด็กๆคือภาพนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านข้อความให้เด็กๆฟังนะคะเด็กๆและเด็กๆก็ดูนะคะว่าข้อความที่ครูบนอ่านนี้มันตรงกับรูปภาพไหน รูปภาพแรกนะคะเขาบอกว่าต้นไม้ออกผลให้เราเก็บกินได้ เด็กๆดูนะคะมันมีอยู่2ภาพเด็กๆเห็นไหมคะ2ภาพภาพที่1คือแมวภาพที่2คือต้นไม้ โจทย์เราก็บอกอยู่แล้วว่าเมื่อกี้ครูบนบอกว่ายังไงต้นไม้ออกผลให้เราเก็บกินได้ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ตรงกับที่ครูบนอ่านนะคะเด็กๆเรามาดูรูปที่2กันเลยนะคะรูปที่2ที่คุณครูขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะเด็กๆรูปที่2มีอยู่ว่าแม่ไก่ออกไข่ให้เราเก็บไปทำอาหารได้ เด็กๆดูนะคะมันมีอยู่2รูปเด็กๆเห็นไหมคะเป็นรูปแม่ไก่กับรูปนกบินอะไรที่มันมีไข่อยู่เด็กๆก็ระบายสีตรงรูปไข่เลยนะคะแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆมีหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4ครูบนฝากด้วยนะคะเด็กๆทำแล้วก็ส่งให้ครูแต้วกับครูพาด้วยนะคะเด็กๆจ้าบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ